นี่ครับเริ่มขึ้นติดตั้งแล้วขึ้นนี่แหละกำลังทำอยู่ครับกำลังเริ่มขึ้นติดตั้งแล้วเรา วางร่องระบบของเราอะขึ้นติดตั้งแล้วครับ แผงซ้ายก็ขึ้นแล้วเรียบร้อยครับนี่ขึ้นมาใส่บรรดาตู้เตอร์ยกขึ้นมาแล้ว
เบิดเดี๋ยวไฟ
นี่ตาแม็กกำลัง
เบิดตัดสิดิง
เอาแบตมา
นี่ว่าแบตเนาะ
นี่ครับ วางสายแล้ว เดินสายเดินหยังแล้วเรียบร้อยครับเนี่ยสายปืนสายไฟตู้แผงซ้ายเนี่ยขันนะครับขันข้างหลังเนี่ยครับขันยึดกับโค้งข้างหลังนะครับมันจะมีโค้งยึดด้วยครับเนี่ย จุดยิงครับ3 ดอก4 ดอกว่ากันไปครับเนี่ยใส่โค้งเลย แล้ววันนี้ก็ ตู้นี่ก็ นี่ครับขันนะครับเนี่ยขันยึดลงพื้นนะครับเนี่ยตู้นี่ต้องขันยึดลงพื้น นี่สร้างแม่กำลังขันอยู่ ขันยึดลงพื้นเลยครับเนี่ย สายพื้นสายไฟก็ดึงมาหมดแล้วครับที่วางไว้ก็เก็บขึ้นหมดแล้วสายกาวสายดินก็ใส่แล้วเรียบร้อยครับ เดี๋ยวสิรายละเอียดให้ฟังอีกทีนึงครับเดี๋ยวให้สร้างแม็กเพิ่นเฮ็ดแล้วก่อน มาเส้น
ติดหู
ไฟตัวใดมาจากไสจังไหนเดี๋ยวสิอะไรเบิ่งครับ ให้เพิ่นขันก่อนเพิ่นสิว่าเคียงเพิ่น เพิ่นบ่ว่าเพิ่นก็ว่าอยู่แล้วล่ะ นี่ครับเริ่มขึ้นแล้วเริ่มหาแสงสว่างแล้วนี่ สร้างต่อกำลังวิจัยวิเคราะห์อยู่ว่ามันสิบินได้บ่อันเนี่ยแล้วว่า
ผีเสื้อ ราตรี
นี่ ทางแม็กก็เริ่มใส่สายไฟสายหยังต่อเข้าไปแล้วใส่กาบคงกาบคางไปแล้ว ทางที่ก็เป็นผู้ยืนน็อตให้อยู่ทางหลังแหละเสียหารเลย เสียหารแล้วถามหา
เอาอีก ห้าตัว
นี่ครับ ไอ้นี่เป็น สีดำสีดำนี่สายลำโพงนะครับเนี่ย นี่สายลำโพงดอก แหลมดอกกลางแหลม อันข้างบนนี่เป็นสาย ดอกแหลม แม่นโอไฟตัวเนี่ย ข้างบนเป็นไฟครับ
ติดหยังวะโอ้ติดมันเป็น มันติด
นี่เป็นไซพาวเวอร์ครับกลางแหลมครับเนี่ย ครับกลางแหลม สี่ดอกครับเนี่ยตัวพาวเวอร์ตัวนี้
ยิงสายดำที่ไหนวะ ใส่หมวกสีดำ
กับสายสัญญาณครับสั่งต่อจับอยู่สายสัญญาณกับสาย แดงๆคือสาย
นี่สายซับ
แบตครับ
สายซับ
อันนี้สายซับ สายสัญญาณซับ
ลมควันก่อน
เริ่มนั่นแหละเสียพงก็กำลัง
ลมควัน
กุลีกุจอละเพิ่มกันไปละ สั่งแม็กกับสั่งงงเงี้ยขึ้นนี่ละ
อันนี้รีโมทสองตัวเลยมันวะ
ยัดนี่เขาขางตู้อยู่
เอาซ้ายขวาสี่เลยมันวะ
อยู่พี่
ปุ่นนี่มาที่ปุ่น
อันนี้ด่าเขาเวอร์เนี่ยครับคำศัพท์อยู่นี่ งานตัวเดียว
เออข้อดีตั้งนี่ต่อ
อ๋อตัดแล้วพุ่นนอนเนาะ
นี่กำลังเร่งมือเขาแล้วทางต่อกำลัง สิใส่สายพาวเวอร์แล้วทางแม็กกับ
นี่ไหม
อาจารย์แม็กเนี่ยก็เริ่มต่อพื้นต่อไฟละเป็นผู้มีไฟบ่โบดเลยเบิ่งล่ะ สิหงก็บ่พ้นทางพงก็เป็นหนีบตรงหนีบสายแล้วเอาแขวกัดแขวใหญ่แล้ว
แนวหนีบก็มีบ่เอา หาเกี่ยวกัดอยู่
เริ่มสิต่อแล้วครับต่อฟืนต่อไฟกันทางพงต่อไฟทางคนอื่น
อ๋อเริ่มลงมา
อันนี้เป็นไฟรีโมทนะครับที่สร้างแม็กต่ออยู่เนี่ย เรากำลังต่อไฟรีโมทอยู่แต่ว่าสร้างตอนกำลังหนีบสายลำโพงอยู่สิเชื่อมกับ power ครับ เชื่อมดอกกลางแหลม กำลังเร่งขึ้นแล้ว บัดจีนะครับ นี่สร้างต่อกำลังบัดจงบัดจีสายละสาย
ทีมข้างนี้ก็
power ละ
เนี่ยซ้ายนี่
สายสร้างแม็กกำลังใส่ดอกแหลมครับเนี่ย ขึ้นแล้วเริ่มแล้ว เริ่มไปเรื่อยๆแล้ว ใส่แหลมใส่หยังแล้ว ผมก็เฮ็ดสายหยังครับผม
สุดทับครับ สายไฟจุดสับ
อ๋อผมกำลังเดินสายไฟโทรศัพท์อยู่ตามผม เรียงละเรียงแถวละเริ่มเขา ประจำที่ละ
ไม่เรื่องนี้
บัดจีสาย นี่ครับกำลังไล่สายลำโพงละทั้งนี้สั่งผมก็ใส่ละไอเนี้ยที่ว่าเพิ่นเปลือยครับ มี เปลือยนี่คือว่าทางเจ้าของรถเพิ่นบอกให้เปลือยนะครับ เพราะว่าเพิ่นจะโชว์หลังไอ้นี่เพิ่นให้เปลือย ก็เลยจำเป็นต้องเปลือยครับ ตัวนี้ก็เปลือยกันนะครับนี่หันกันมาสั่งต่อ
หันคือกัน
พอเพิ่นอยากให้เปลือยครับเพอมันโชว์ สิเป็นอะคริลิกครับหม้องนี้ ก็เลยจำเป็นต้องได้เปลือย นี่ครับ
สายกาวฟังผุนมีอยู่แม่นบ่ตะพง
ผมเห็นแล้วครับใส่ไว้แล้ว
นี่เริ่มแล้วสร้างต่อ
เดินน้ำมากาวตัวนี้นะ
ครับ
เริ่มใส่สายนี่นะแต่ว่าโต ครับกลางแหลมใส่แล้วเรียบร้อยนะครับสาย อันนี้เริ่มใส่สายดอกสับแล้วครับ เริ่มไปเรื่อยๆแล้ว นี่ไล่สายไล่ยังไปเรื่อยๆ
โอ้เฮียพอดีเฮียเฮีย
เดินสายหมุนนี้แล้วจังค่อยจะเอาลำโพงขึ้นครับจังค่อยจะเอาดอกซับขึ้นมาใส่แต่อันนี้คือไล่สายลำโพงดอกกลางแหลมก่อนครับด้านหน้าก็ใส่เรียบร้อยแล้วข้างประตูเหลือแต่แผงซาวเนี่ยครับขึ้นที่หลัง
เอาสลับสายบ่เนี่ย บวกลบ ไขว้บ่
ซับเฟสมา
ซับเฟสบ่
นี่เราหยอดตะกั่วหลายผดตัดออกก่อนแล้วมา ไอ้ซ้าย
ย่านแต่บ่ได้
ยัดให้
นี่ผู้เดือดนี่
เลยหยอด
นี่
หยอดอยู่ใกล้เลย
ย่านแต่บ่ได้ย้อนบ่เกี่ยวน้ำเฮาเด้อ
ยิ้มนี่ยิ้มนี่อยู่นี่
บ่ได้บ่เกี่ยวน้ำเฮาเด้อ
นั่นนี่บอกแล้วนะ
สร้างดิ่งนั่งให้กำลังใจอยู่
ทางหูเลยดิ
ซี่ซี่ดิ
ทั้งหลัง ไหลไปเรื่อยครับ นี่ครับ ทางพงกำลัง ไล่สายอะไรอย่างอยู่ นี่ครับเปลือยครับนี่แผง ซาวครับฟังทั้งนี้ครับสับครับ นี่เปลือยตูดเลยครับโชว์ ตั้งนั้นดอกแหลมใส่แล้วครับเป็นเฟสปักด้วยครับแหลมซีดอกนี่คือเฟสปักเบิดครับ
ลองไฟได้บ่ต่อ
ได้
นี่ครับ
ต้อง
ลอง
ที่ชาแนล
ที่ชแนลอ่ะไปที่ชแนลจิ้มมันก็ได้
อ่ะ
ที่ชาแนล
เบิ่งไฟดีๆเด้อเบิ่งเช็คเบิ่งก่อน
12ก็ได้ถ้าได้ตัด
นี่ครับเดี๋ยวจะมาใส่ดอกใส่หยังนี่ครับขึ้นไล่แล้วเรียบร้อย
ชแนลเนาะ
ดอกนี่ครับสิใส่เนี่ย เดี๋ยวสิมาเบิ่งไล่สเต็ปไปเบิ่งเทนจักหน่อยครับ นี่ครับวงหนึ่งบ่ทันมีแสงมันนี้มีแสงแล้วเดี๋ยวเราสิ กระพึบให้เบิ่งแล้วว่า
กับซุปกับพับเป็นไง
นี่ทางแม่กำลังต่อกล้องสเต็ปอยู่ครับ
เอาคือว่าติดไป
มันจะเปิดเพลง
นี่ครับ เดี๋ยวเราว่า
แต่พวกมันตกใจไปได้เรือออกอีกว่าเนาะที่
บ่ติด
ว้าผมบ่ลือหรอก
กำลังใส่
อาจารย์เจ้าเลยแต่ว่าต่อสายไหม
รีโมทครับ พื้นไฟติดครับ
โอ้ยติดแล้วต้นนี่โอ
นั่น
ของแท้โอ้เดา
ติดแล้ว
้ย
ถึกอยู่
เต้นแล้ว อันนี้เป็นไฟเต้นตามเสียงเพลงนะครับเนี่ย
มันนี่เพลงดิ
บ่ทันมีเพลงก็เต้นไปก่อน อาจสิบ่เต้น พึบๆนี่ครับใส่กล่อง
เดี๋ยวนั่นนี่กัน
กล่องนี่มีขายต่างหากเลยครับกล่องไฟแลนนี่ คนละกล่องกันกับไฟสเต็ปด้วยครับกล่องกันนี่ ตัวควบคุมนี่ คนละอันกันระหว่างไฟสเต็ปกับไฟแลนตามเสียงเพลงนอนบ่ คนละกล่องกันครับ นี่ โอเคสวยงามครับนี่สวยแล้วสวยแล้วเริ่มขึ้นแล้ว นี่ครับคือการทำงานกันแบบทีมเวิร์คครับเนี่ยนี่ ผู้ดูดฝุ่นผู้นี้ก็ต้องถือครับ <laughs> คือการทำงานเป็นทีมเวิร์คทั้งพุ่นกับต่อสายนี่การทีมเวิร์ค นี่ไฟติดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้ว ดูดฟอกดูดฝุ่นทำความสะอาดครับ โอเค นี่ครับเริ่มใส่แล้วมันนะดอก เรียบร้อยไปแล้วครับดอกกลางแหลมแล้ววันนี้ก็มาเริ่มต่อดอกซับผม เดี๋ยวก็แล้วครับดอกซับ ครับหลังที่เตรียมการ ประกอบ ส่งมอบงานเพิ่นครับ ขึ้นติดตั้งแล้วเรียบร้อยแต่ว่าก็เดี๋ยวเหลืออีกหลายๆอย่างอยู่ขึ้นมานั่นคือ <coughs> กระดิ่ง ทดสอบหมองสิวางแม็กเวลครับว่า บางไตเบาะมันสิซนบ่ กระดิ่งกำลังเทสอยู่เอาเบาะขึ้นมาเทสครับ นี่ครับหน้าท็อปตู้ ใส่อะคริลิกอะเอาลงวางมาแล้วแต่ทั้งขันครับเดี๋ยวสิขันพอดเพิดใส่แล้วเรียบร้อย
ใช่ป่ะ เอาติดเชือกไว้
ทุกอย่างครับ
เลย ประพันธ์เก็บหัว
เดี๋ยวจังน้อยก็สิ
แค่นั้นนะ แล้วก็
ได้บ่ตาดิงโอเค นี่ครับ วางแบบ นอนครับเอาไว้ใต้เบาะครับแม็กเวลครับ
ลักษณะนี้
วางลักษณะนี้เลยครับ นี่ โอเค นี่ครับ ตู้ซับ ดอก10 นิ้วพอดกลม อันนี้เพิ่นโจ้ใส่นะครับ ทาง เดี๋ยวเจ้าของรถเพิ่นบอกว่าต้องการ โจ้ใส่ power ก็เลยจะจัดให้เพิ่นไปเลยครับ นี่ไง กับการโจ้ใส่ครับ เดี๋ยวคือมีแผงมาใส่ครับแล้วก็ใส่อะคริลิกใส่ครับ โอเคเดี๋ยวคอยเบิ่งกันไปเรื่อยๆอันนี้คือเสียบไอเสียบพงเห็ดอยู่นี่หรือสามพงเห็ดนี่คือตัวนี้เป็น ไฟ
control ไฟครับไฟวิ่งตามเสียงเพลง
ไฟวิ่งตามเสียงเพลงครับนี่เป็นกล้องครับนี่กล้องสีดำๆเนี่ย
เออ
สายบ่ได้ดันเดียวไปนำ
ต่อไป
โอเค อันนี้เริ่มเปิดผาฉากแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนะ เบิ่งความงามของมันจังหน่อย นี่ครับ นี่ สวยๆครับนี่ใส่อะคริลิกเลยครับนี่ ใส่เฉพาะจุด ทางผมกำลัง หมุนอยู่
ประมาณกั้ง
เปิดประมาณกั้งจังน้อยกันโอ้ยงามขากงามแน่พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งนะ งามโพดงามเกินถึงเหรอ โอ้ยจะให้เพิ่นทไว้ยกลงซะ <laughs> จังแม็กเอานั่นแล้วไปเฮ็ดซ่าเสียเขียวๆนั่นไหม
เสือเขียวท่านบนอยู่ท่านนั่นอยู่
ตื่นมาแต่ตี 5บัดนี้ตีทั้งแล้วอยู่กาวน่ะ นี่ครับคือใส่อะคริลิกเพิ่นใส่เฉพาะจุดครับบ่ใส่เต็ม ก็สามารถเฮ็ดได้ครับแบบนี้ก็ได้เพื่อมักแบบใดส่ำใดก็สามารถ นั่นได้ นี่ครับ เดี๋ยวสิมาใส่ ไอ้แผงปิดอยู่ครับแผงปิดอีกทีนึงสิมาใส่ เดี๋ยวก็สิได้เปิดเพลงให้พี่น้องฟังจังหน่อย นี่ครับตู้ ตอนนี้ยังทันได้ 100% ครับ95แล้วเหลืออีก 5% คนผู้จัดการ 5% กำลังหยอดกาวไว้อยู่
โอ้มาทางชุดเดียวบางชุดบาง
เบิ่งดูพี่น้องเอ้ยใบตองอ่อน <laughs> ทีมเวิร์กคักว่ะ เดี๋ยววันนี้ก็ ขึ้นติดตั้งเหลืออีกว่าหลายครับก็สิเรียบร้อยแล้ว แล้วสิเดี๋ยวสิมาลองเสียงให้ฟังเบิ่งก่อนจากน้อยหนึ่งครับ ว่าจะเป็นจังได กับเครื่องเสียงisuzuนะครับ เป็นตู้เปิด บ่แม่นเป็นตู้แบมพาดขอโทษตู้แบมพาดครับพอดกลมครับกับแผงซาวน่ะเป็นดอก10 นิ้วครับแม่เหล็ก180ครับแล้วก็มีดอกกลางแหลมเป็นเฟสบัคครับ4ตัว เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าสิ นั่นแบบใดสิเสียงประมาณใดแต่ว่าผ่านนั่นก็อีกอย่างหนึ่งนะครับแต่ว่าแนะนำก็ให้เสียบลองเสียบหูฟังเบิ่งครับ ลองใส่หูฟังลองเสียบเบิ่งฟังเบิ่งเสียงครับเดี๋ยวเป็นไหนมาลองเบิ่งครับ ไฟใส่แล้วแต่เสียบสวิตชิ่งไว้ครับนี่ครับเป็น ต่อใส่ ฟิวใส่หยังแล้วเรียบร้อย นี่เสียเพิ่นมาจากคนเพิ่นที่มาติดตั้งกันหนึ่งรายมาจองไว้แล้วครับ นี่กับisuzuเนี่ยครับ สีขาว มาจากทางชลบุรี